แล้ว
ว้าพี่น้องแดด นะ แดดก็ว่าแดดนะครับ อุ้ยทุกท่าน สดสดนะครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ครับทุกท่านเนาะ
สดจากตู้เย็น
แกงหน่อไม้ครับทุกท่านเอ๋ย อืม มันจะไม่หม้อไหมนี่
ทำไมเราไปหาซื้อดิ
ใส่ผงชูรสลงไป นะครับวันนี้ก็ทาง แม่มาต่อยนะครับเนาะ หอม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  จัดเมนูนะแกงหน่อไม้นะครับพี่น้องเอ๋ย ใส่ใส่น้ำยาย่านาง อ่ะโคโคเลโคเล
อ๋อ
นี่ น่าอร่อยเนาะ นี่ครับ โอ้ไม่มีตีนเนาะวันนี้นะครับพี่น้อง
นี่
โอ้โอ้มีอยู่ ตีนไก่ตีนไก่ เอาเสร็จแล้วบนนี้นะ
โอ้ เก่งแต่บักเป็ดซ่า
นี่ หน่อไม้สดๆนะครับพี่น้องทุกท่าน อ่าบ้านเรานี่
สดจากตู้
ได้อยากกินหน่อไม้ตอนไหนนะได้กินตอนนั้นนะครับพี่น้อง
ไว้
อืม
อยู่ตู้เย็นเนาะว้าว
ฮะ นึกว่าหน่อไม้สดไม่ใช่หน่อไม้สดเนาะ
หน่อไม้สดตู้เย็น
โอ้หน่อไม้สดตู้เย็นนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ
อยู่ในตู้เย็นเท่ากับสดทุกอย่าง
อืม โอ้ยพี่น้องทุกท่าน อืม
น้ำยานางหน่อยเนาะ
อืมมันมันขุ่นๆยังไงไม่รู้
มันจะขุ่นไปไหนอ่ะ
ไหน โอ้พี่น้องดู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  เออบังบังบังไม้บังไม้ สุดยอด สุดยอดพี่น้องเออ
มันเหนียวเนาะเมื่อกี้เนาะ
เสียอย่างเดียวแดดส่อง นะครับอ่าแดดส่องเข้าครัวของพวกเรา อืม ทำครัวผิดทางหรือเปล่านี่ ถูกอยู่เนาะ
เรายังเสื่อน ปลาเด็ก ให้มันเดือดก่อน
อืม อืม พรุ่งนี้ก็ ลุ้นนะฮะจนฉีราดนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่าว่าบ่าวปุ้ยจะได้ปลาหรือเปล่านะ ก็เพิ่งกลับมาจากการไปใส่มอง นะครับ
ไม้ซอแห้ว มาอึดว่าไม้ซอแห้วเนาะ
อืม
เอา เอาจากอันเอาจากสู้
อ้าวไอเดียไปไหนแล้ว
ว่ากินข้าวแล้วก็ไปนอนแล้ว
กินข้าวกินยาก็นอนแล้วบ่ พักผ่อนอีกแล้วนะ เอฟ ซี
ซื้อปลาเด็กก่อนนะอ่ะ
ยากำลังออกฤทธิ์ก็จะถาม ไอเดียจะนอนที่ไหนตอนเย็น <laughs> เออ <coughs> สงสัยจะกลัวตายอีกไหมคืนนี้
ยามใครบัดเฮาหาพ่อหาแม่
อืม
ไปเต้นหมอลำซิงไม่ได้ห่วงหาพ่อหาแม่จักเถอะ
อืม
อาซิม
อ่าชิมนะ เอฟ ซี อ๋อ เอฟ ซี ไม่ชอบแบบนี้นะลายตา
<laughs>
<laughs>
อยากให้ดูว่าอะไรก้ามปากอะนะ แซ่บ
โอ้ย
ปลาเด็กอีกบ่
พอพอพออย่าทำอีกนะแบบนี้นะ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ห้ามทำอีกแบบนี้มันแซ่บ
คือเยอะความกัดอยู่อ่ะ กันเยอะเข้านะ
เหยือกข้าวโอ้เหยือกข้าวแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องหลังบ้านก็ มีเนาะนี่ผมปลูกเอ่อพริกนะฮะ เอฟ ซี ปลูกพริกไว้นะฮะนี่ มะนาว อ่ะมะนาวทางพี่พงษ์ นะครับ นำมาให้พวกเรานะ ต้นทุเรียนก็ ใบร่วง <coughs> เหมือนมันจะตาย นะมันขาดน้ำเนาะ นี่ครับหน่อไม้ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่หน่อไม้กิมซุง นี่ครับแบบนี้นะทุกท่านนำไปแกงได้ นะฮะ โอ้เพียเข้าเนาะ นี่แบบนี้ครับ เอฟ ซี นี่ แบบนี้นำไปแกงได้นะ เอฟ ซี นี่แบบนี้นะฮะ แกงสดๆนะครับ นู่นเยอะเลย นะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน โอ้เดี๋ยว หาเชือกมามัด นะต้น เอ่อ มะละกอดูครับทุกท่าน ลูก ใหญ่มากเลยนะครับผม ดูดู อืมอะไรนี่
เยอะข้าว
เหยื่อข้าว โอ้เพิ่นเหยื่อข้าวเพิ่นอยากข้าวพี่น้องเอ๋ย นะ
กินเลย
กินเลย
ใครอยากกินก็ตักกิน
เหรอ
วันนี้งดอาหาร
ฮะ
งดชิ้น
ทำไมงดศีล
เจ็บแห้ว
เจ็บแห้ว
มันคาแห้ว
อ๋อมันคาแห้ว โอ้ หน้าเจ้าทำไม เปลี่ยนไป มันเหรอ
หาก็ได้ท่าสองมือนึงมากปุ้ย
อ๋อ
เธอกินอยู่บ่
นั่นมา หน้าเปลี่ยนไปพี่น้อง <laughs> เอาจริงนะมันมันเป็นเก้งเก้ง เก้งกว่าเดิม
สองมือนะ
เออ
เพื่อสองมือละเก่งนะปุ้ย
มันเป็นเก้งเก้ง
คือเป็นแต่ละได้ขายหลาย
ถ้าเออ ฝ้าตรงนี้ออกนี่
โฆษณาขายครีม
เออโฆษณาขายครีมให้เขาเลย นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ
ก่อน ก่อนทา
ดูนะ เอฟ ซี นี่หน้าแม่มาต่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวตัวนี้อยู่ใน ขั้นทดลองเนาะ
สองวัน
สองวันแค่สองวันเงยขึ้นมาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนะครับเป็นหลักฐานนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะอ่านี่ครับหน้าแม่
ถ้าไม่ออกก็ครีมขายไม่ได้
ตอนนี้นะแม่มาหน้าแม่มาต่อยเป็นฝ้า
อืม
อืมถ้า
อืม ถ้ามันดีก็จ่าวขาย
ถ้าหมดไปเท่าไหร่นะ
สามกระปุกบอกปุ้ย
สามกระปุก เดี๋ยวจะมา ผมจะรีวิวอีกทีนะครับพี่น้องว่า
รีวิว
มันจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นตาได้ขายไหม
อ่า ส่วนผมนะฮะก็ไฮไลท์นะครับพี่น้องแบบนี้เลย
กำลังฮิต
อ่ากำลังติดเทรน <laughs> ฮิตนะฮะทุกท่านเนาะส่งผมฮิต
ตัวไปทอดซีนมากี่ดีนะ
นะครับอ้าวไหนว่างด
มันมี
<laughs> มันไม่แซ่บอืม
มันไม่แซ่บ
นี่ โอ้ใส่เห็ดกระตันด้วยนะฮะทุกท่านเออเห็ดหูหนู เห็ดกระตันโอ้โห
ตอนหอเฮกตัน
นะนี่ครับเห็ดกระตันบ้านผมเรียกนะฮะ
หม้อหอนยังเอาลงเด้อ สามสี่ดิวนะแอบอยู่ห้อง
แซ่บไหม นะโอเคครับทุกท่านเนาะ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับนะสวัสดีครับ